โคกหนองนาย่ามมื้อแลง พุ่นน่ะพ่อใหญ่เราไถนา ไถนาสิคาดดำ ซุมหว่านหลาบ่ดี แล้วเขาเจ้าดำใหม่ก็ดีอยู่เด้ เจ้าก็ลองสิดำใหม่ แล้วก็ไถ พ่อใหญ่เราไถนาเตรียมสิดำนาย่ามมื้อแลง ไถไปแต่คาดดำนั่นล่ะ เขาเจ้าไปได้เอากล้ามานำคนอื่นมาหว่าน มาดำ นี่ซุมเขาเจ้าดำมื้อนั้นเริ่มงามแล้ว เริ่มงามแล้วจ้า อันนี้ก็ไถ บรรยากาศทุ่งนาโคก บ่มันทุ่ง บ่มันนาทุ่งดอก แต่ว่าก็เป็นทุ่งนาอยู่ แต่มันเป็นโคกหนองนา โคกหนองนาแม่ปูดองนั่นล่ะ อยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กัน ยามบ่ายๆ โคกหนองนายามบ่าย เพราะมันก็นั่นอยู่ตัวนี้ เขาเจ้าหว่านหล้า หว่านหล้ามันเลยอยากงอกอยู่ แต่ว่าก็ส่งฟื้นขึ้นมาแน่อยู่ นี่ ว่ามันงอกมันก็ส่งฟื้นขึ้นมาอยู่ เขาเจ้าดำใหม่ ส่งติดอยู่ดอก ส่งติด ส่งเขียว ส่งงามอยู่ วันนี้ก็สิไถดำใหม่อีก ซุมนี้เหลือ แต่ว่าสิฟื้นขึ้นมานี่ นี่แหละ เขาเจ้าว่าคันหว่านหล้ามันบ่ดีปานใด มันงอกว่าซั่น เขาเจ้าหว่านแต่หัวปีมันค่อยไค คันหัวปีก็บ่ได้ ปีนี้ฝนมาเร็ว ฝนมาเร็ว ถ้าหว่านหัวปีไม่ได้ อันนี้หัวตะดำ เพราะเพิ่งเราก็จะได้ไถ คาดดำอีกตัวนี้ นี่แหละบ้านนอกเขาจังซี่ล่ะจ้ะ วิถีบ้านนา คาดนา ไถนา ตอนนี้ไถซะก่อน ไถ ไถแล้วก็คาด แล้วก็ดำ น้ำก็มีแน่อยู่ ไถนาคาดนา ไถใกล้สิแล้วแล้วตัวนี้ โอ้ย มาถ่ายดีละ สิออกมาหน้า มาส่องเบิ่งหน้า มาส่องเบิ่งหน้า ก็เลยว่าเห็นเจ้าไถนาพอดีละ <laughs> มาสิ ฮะ น้ำแห้งกะสูบใส่ตัว เออ นั่นละ มันตกบ่แห้ง มันตกฟ้าลิ่นๆ มื้อนี่ ฝนมันตกบ่แห้งซั่นดอก เออ คันมันตกแห้งพอดี บัดเจ้าสูบใส่นี่แหละ มันสิตกลงมาใส่ <laughs> คนสูบแล้วพุ้นล่ะ มันก็สิตกมาใส่ คันคนบ่ได้สูบมันบ่ได้ตกมาดอก ว่าเขาเจ้าไถนาคาดนาซั่นว่าบ่มีน้ำมันเทิงๆเนาะบ่มีน้ำแล้ว แต่ว่าพุ่นละ บัดคนอันนั้นพุ่นละมันค่อยสิมา ฮะ โอ้ยใส่น้ำร้อน เต้ โอ้ใส่น้ำมันแก่น ก็สั่นกระดำแหงรอด คาดแหงดำแหงรอด เอาอัน เอาซักลุงเอาน้ำ ถ้าสิว่าจังสัน คาดแหงดำแหงเลย คนได้ยินเสียงคนเว้าแตกมาลังมาลูกน้องเพิ่น ลูกน้องลังมาแล้ว ขอบคุณที่ชมคลิป